คุณแม่เอามีอาการปวดกี่ปีแล้วคะมีมาแปดปีแล้วล่ะคุณลูกแปดปีแล้วแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชระอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกเนี่ยมันลำบากมากเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเออพยุงพยุงอพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี้ยมันตึงตึงแล้วก็ปวด น่าก็ดังกรึบกับกรึบกับล้อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปลน้องปุ๊กนี่หละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กะคะก็ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะค่็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่สามดีขึ้นเยอะเลยซองที่สามนะมันหมายถึงว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองนะคะคุณแม่ทานแค่สามก็สามซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูก๋อหายปวดหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงดีขึ้นมากเลยแหละอ๋อดีขึ้นมากแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเรางอไนะให้คุณแม่ลองงองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละต้องยกต้องช่วยช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ใช่ไหมคะไปได้เดินได้ไวขึ้นเดินได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหนี่คะผลลัพธ์สุดยอดมากเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวใช่จะลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากเล่ไหคะหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อหน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขายของถ้าคุ ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว okay. ดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผิตภันดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่ไรคะกญจนาค่ะที่กญจนาเนาะผมสมพานตะบีครับที่สมพานเนาะอ้องสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเหรอประมาณสองปีสองปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวสิบปัะธีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานล่ายฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวด ปวดเข่านะครับเขาอบอกว่าเป็นเข่าเสือ่อมปวดเข่าแล้วก็เล้าลงขาถึงเอวนะครับค่ะครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งป็นพันธีบุญมากินค่ะมันเห็นผลครับเห็นผลชัดเจนเนาะเดกได้ว่าเมื่อก่อนมีการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเ<ช>มื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็น่ะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง ออ๋ค่ะอ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไข่ห่างได้ใช่ครัือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองลองดูตรงนี้ครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิเท่านั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดมันตึงแล้วมันแล้วแล้วที่โอ้แล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ อาการที่หน้าขาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับสามกล่องอาการเหล่านั้นหายหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข้ห้างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สมภารบอกว่าอ่าวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งสักพ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอ่ะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วพี่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ยคุณบอกดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะตอนรวนมากผมรู้อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินก็ได้ยินจากพวกนี้ก็ดีใจดีใจมากมากเลยก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดท้องเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สุพันทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แ,<ส>แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์ลลแฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้กับตะว่าแกเดินแกเดินเยอะ,ะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะเดินทางานเนาะ,ะก็เรียกได้ดว่าถ้าถามความะทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมปกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูความะทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับใครไปซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึง่ะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบุลนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุนนะคะของเขาดีจริงๆค่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าอ๋อหัวเข่าเหรอแขนสอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวมหัวเข่านี่มันบวมเป็งเลยแล้วก็เดินลําบากเดินลําบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึกจะสามปีเป็นมาสปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเอมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบรปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าเขาป่าแต่เขาเขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ ถือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นค่ะก <déb uk> ลัวจะถึงวันต่าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนเพนเขาบอกว่าจะเพิ่งผ่านะทึงเลยเมาหาปิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูลค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่ พราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับค่ราะซองที่สามซองที่สี่เอ๊พวกกับแฟน่ะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆอ๋อมาคิดว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนับคิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงๆด้วยอใช่จริง้ยพอเจอห้าซอง เออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะพอเนี่ยสองสองที่สามกำลังกินอยู่อ่กองที่สามว่างไงกินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วโอ้โหหมดแล้วสุดยอดมากมากเลยเนาะก็เห็นมาพี่ไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกอืเคยเห็นว่า คนอื่นเขาคือว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลงขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอก็ก็ดีนี่ใ่ขึ้นได้สบายเมื่อก่อนขึ้นแต่ทรมารต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันไดตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายไม่ต้องแล้วไม่ปวดแล้วเนาะเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรองนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมื่เจอตัวนี้ที่แรกเนี่ย เงินที่ว่าเคยซื้อที่ละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะอืมคุ้มกว่าเนาะครับดีใจมากที่มาเจอดีบุเอ่าคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยคะครับคือผมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม ครับเ้าเสื่อมันนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอ่ะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปางอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบุลจากช่องทางไหนคะช่องทาง อ่ YouTube เนี่ยครับ YouTube นแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยค่ะทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยค่ะ5ชุดหนึ่ง กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปิดทึงเลยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายรหาย้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามาผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ